สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนู แกงป่าฟักทองใส่หมูสามชั้นเด้อจ้า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าเครื่องปรุงมีอีหยังแหน่เด้อจ้า อย่างแรก อันนี้คือฟักทองที่หั่นเป็นชิ้นแล้วเด้อจ้า ฟักทองลูกนี่บ่แก่เด้อจ้า คอยเบิ่งว่านางสิมันให้บ่จ้า นี่ก็หมูสามชั้นเด้อจ้ะ หั่นเป็นชิ้นแล้ว ปริมาณหมูกับฟักทองก็ตามความต้องการของเฮาเด้อจ้ะ พริกแกงเผ็ด ความเผ็ดก็ตามชอบเหมือนเดิม เครื่องปรุงอย่างอื่นก็จะมีแค่ชูรส น้ำปลาร้าเด้อจ้ะ เพราะว่าแกงป่าต้องใส่น้ำปลาร้า แล้วก็เกลือ ใส่แค่นี้แหละจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ เป็นเมนูบ้านๆง่ายๆเด้อจ้ะ แต่ว่าแซ่บเด้อจ้ะ ถ้ามีใบแมงลักก็ใส่ใบแมงลักโรยหน้านำเด้อจ้ะ ของข่อยมีใบแมงลักแต่ว่าอยู่ในแช่แข็งข่อยจะออกมาทีหลังเด้อจ้า เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือเฮ็ดเลยจ้ะ เริ่มแรก เอาหม้อหรือกระทะเด้อจ้ะ ตั้งไฟใส่น้ำมันพอร้อนแล้ว พริกแกงลงไปผัดจ้ะ ไฟอ่อนๆก่อนเด้อจ้า ปิดเครื่องดูดควันก่อน ผัดให้หอมเด้อจ้ะ ผัดไปจนพริกแกงได้กลิ่นหอมเลยจ้ะ ผัดสักครู่ก่อน เสร็จแล้วก็หมูสามชั้นใส่ลงไปเลยเด้อจ้า หอมหอมพริกแกง พริกแกงผัดจะหอมเลยเด้อจ้ะ หอมกลิ่นกะปิแล้วจ้ะเนาะ คั่วไปเรื่อยๆ ผัดไปสักครู่ เราก็เอาน้ำเติมลงไปเด้อจ้า เหมือนพริกแกงเมื่อกี้ เดี๋ยวน้ำล้างออกก็จ้ะ เพราะว่ามีพริกแกงอยู่ ใส่น้ำลงไป เร่งไฟเลยจ้ะตอนนี้ เร่งไฟแฮง เดี๋ยวรอจักแป๊บ ให้นางเดือดก่อนจั่งจะใส่ฟักทองเด้อจ้ะ รอเดือดหม้อเริ่มเดือดแล้วเด้อจ้า ใส่ฟักทองลงไปเลยจ้ะตอนนี้ ใส่ฟักทองลงไป แกงเสร็จแล้วจั่งสิรอลุ้นได้เนาะจ้ะว่าฟักทองสิมันให้จักหน่อยบ่ เดี๋ยวรอให้นางเดือดเราจั่งจะมาปรุงเครื่องเด้อจ้ะ มาปรุงเครื่องปรุงรสชาติให้แซ่บจ้า ฟักทองน่ะ ตอนที่ว่าสดอยู่เก็บใหม่ๆเด้อจ้ะ อันนี้นางอ่อนเนาะจ้ะนางบ่แก่เปลือกนางอาจจะเป็นสีเขียวหมดเลยพอวางไว้นานๆน่ะ จะกลายเป็นออกสีอันทองๆน่ะจ้ะ สีอันน้ำตาลแก่ๆน่ะ ทุกลูกเลย ข้อยก็บ่รู้ว่าสาเหตุเป็นก็อีหยังเด้อจ้ะ หม้อเดือดแล้วเดี๋ยวเราสิมาปรุงเครื่องเลยเด้อจ้า พริกแกงสีบ่ค่อยแดงเด้อจ้ะมื้อนี้เพราะว่าข้อยใส่เครื่องหลายเครื่องแกงหลายแล้วพริก บ่ค่อยแดงเด้อจ้ะพริกหน่อยก็พริกแกงแต่ว่ารสชาติเผ็ดอยู่จ้า ปรุงเครื่องก่อน ใส่ชูรสลงไปเลยจ้าชูรส ถ้าผู้ใดมักน้ำตาลใส่น้ำตาลไปน้อยๆก็ได้เด้อจ้ะตัดรส ใส่ปลาร้าลงไปเด้อจ้ะขาดปลาร้าบ่ได้เนาะแกงป่า2 ช้อนครึ่ง แล้วก็ใส่เกลือด้วยจ้ะ ใส่เกลือลงไปตัดรสจักหน่อย อย่าเฝ้าใส่หลายมันสิเค็ม เพราะว่าใส่ปลาร้าแล้วเนาะจ้ะ พริกแกงจะสีออกเหลืองๆคือฟักทองเลยเนาะบ่สีแดงแจ๊ดเลยเนาะ บ่เป็นหยังดอกจ้ะ ขอให้แซ่บ ขอให้แซ่บกะคือเก่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาซิมเบิ่งรสชาติเด้อจ้ะ รสชาติเป็นยังไงบ้างตอนนี้ รสชาติพอดีเลยจ้ะ ฟักทองก็น่าจะสุกแล้วนี่ เดี๋ยวซิมเบิ่งฟักทองนำจ้ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ชิมดูก่อนนะ หอด น้ำมันอยู่เด้จ้ะ มันอยู่ มันน้อยๆ น้ำแกงก็แซ่บๆเด้อจ้ะแกงป่า ฟักทองสุกแล้วบัดทีนี้เราสิใส่ใบแมงลักลงไปจ้ะ นี่ใบแมงลักข่อยที่แช่แข็งไว้ แมงลักจ้ะ ใส่ใบแมงลักลงไปเลย ดูแมงลักข่อย เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งจ้ะแต่ว่างามอยู่เด้อพุ่นน่ะ งามเป็นน้ำแข็งเนาะ บิออกจากกันก็ได้ เป็นใบงามๆเบิ่ง นะ แมงลักแช่แข็งไว้เนาะช่วงหน้าร้อน ใส่ใบแมงลักหอมๆถ้าบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้าแล้วแต่ผู้มักเนาะ มักก็ใส่บ่มักก็ใส่บ่ใส่ ใส่ก็หอมเด้อจ้ะแกงป่าแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ เสร็จเรียบร้อย ไปใส่เบิ่งหน้าตาใกล้ๆจ้ะนี่จ้ะ สุกแล้วเด้ น่ากินบ่พวกเจ้าว่า หน้าตาน่ากิน เข้มข้นจ้ะเข้มข้นเข้มข้นเด้ดูน้ำแกงยังเข้มข้นเลยจ้ะ รสชาติก็แซ่บๆ ไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าเมนูปลาก็แซ่บคือกันเด้อจ้ะ เมนูปลาก็แซ่บเมนูกะทิก็แซ่บคือกันจ้าแล้วแต่ผู้มักเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ จบลงแค่นี้ก่อนเด้อคลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแน่จ้าและขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีจ้า